โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกท่า Snake Release นะครับ ท่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน โอเคนะครับ นี่คือท่า Snake Release นะครับ ฝึกอีกครั้งนะครับ โอเคครับผม ดูด้านหลังนะครับ อ้าวนี่พลาด โอเค <laughs> เอาใหม่ ครับ ด้านหลังนะครับ จะได้เห็นมือข้างหลังนะครับ ว่าปล่อยยังไง โอเคครับผม ท่านี้นะครับ เรา แบ่งคีย์ออกมานะครับ หลักๆนะครับ จะมีจุดไหนบ้างที่เราต้องทำให้ได้นะครับ ขั้นตอนของท่าคือหลังจากเรากระโดดโอเพนแล้วใช่ไหมครับ เราทิ้งเชือกลง มือข้างที่เราถนัดในการควงนะครับ เราทิ้งเชือกลงมานะครับ แล้วเราสะบัดเชือกกลับอ้อมหลังไป อย่างนี้ นะครับ จังหวะแรกก็คือจังหวะการทิ้งเชือกนั่นเอง นะครับ ทิ้งเชือก อ้อมหลัง ปล่อยด้าม ดึงมือขึ้นมา ยกขึ้นมาเพื่อให้เชือกข้ามหัวมานะครับโอเค เรามาไล่สเต็ปนะครับ ทิ้งเชือก อ้อมหลัง สะบัดเชือกขึ้นมานะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สะบัดเชือกให้แบบด้ามมันผ่านหน้า อย่าให้มันเลียดพื้นถ้าเราไม่สะบัดเชือกข้ามหัวเนี่ย มันจะไหลไปข้างล่างดูนะครับ เราไม่ดึงเชือกนะครับ เนี่ยมันจะออกอย่างนี้ครับแล้วมันจะรับไม่ได้นะครับ เราต้องยกข้ามหัวมานะครับเอาใหม่นะครับ ทิ้งเชือกอ้อมหลัง ปล่อยด้ามยก เห็นไหมครับ พอเรายกปุ๊บเนี่ยเชือกจะลอยตามมือแล้วจะอ้อมไปข้างหลัง พออ้อมไปข้างหลังปุ๊บมือนี้เราจับปั๊บเราก็จะสามารถ กระโดดลงมาโอเพนได้โอเคนะครับเราดูด้านข้างนะครับด้านข้างตอนที่เราทิ้งเชือกเสร็จเราอ้อมหลังเราปล่อยยังไงปล่อยแบบนี้ เห็นไหมครับ จังหวะปล่อยดูจังหวะปล่อยนะครับ อย่างนี้นะครับดูใหม่ทิ้งเชือกอ้อมหลังปล่อย อย่างนี้นะครับ โอเคพอนึกออกไหมครับเอียงอีก ทิ้งเชือก อ้อมหลัง ปล่อยให้มันมีจุดแบบที่เชือกมันมีโมเมนตัมในการสะบัดลงพื้นนะครับ ทิ้งเชือกอ้อมหลัง ปล่อย เวลาเราฝึกเนี่ยเวลาม้วนไปม้วนอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกได้เองครับว่าตรงไหนที่ปล่อยแล้วด้ามมันจะสไลด์ออกไปนะครับสมมุติว่าถ้าเราปล่อยไม่เป็นมันจะเป็นยังไง เราทิ้งเชือก ปุ๊บ มันก็จะ <laughs> มันก็จะแบบตีกว้างไปอะไรเงี้ยถ้าเราปล่อยเร็วนะครับ หรือถ้าเราปล่อยช้า เป็นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ยมันก็จะพันอยู่รอบตัวเพราะว่าตรงเนี้ยมันม้วนไปมันม้วนใส่ตัวเราไปแล้วอ่ะดูฝั่งนี้นะครับถ้าเราปล่อยช้านะครับ ปึ๊บ มันก็จะไม่ไปแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันติดตัวเราแล้วตรงนี้มันจะไม่มีแรงที่ส่งด้ามออกไปนะครับ ดังนั้น เราต้องหาจังหวะในการปล่อยด้ามให้ได้นะครับ โอเคอ่ะเรามาดูใหม่นะครับ ทิ้งเชือก อ้อมหลังหาจังหวะปล่อยด้ามปุ๊บโอเคยกมือขึ้นมาแล้วก็ open อย่างนี้นะครับโอเคอ่ะหลังจากที่เรา ทำการ หาจังหวะปล่อยด้ามได้แล้ว การบ้านต่อมาสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นก็คือจังหวะในการยกมันข้ามหัวมา บางคน snake แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะลองทำดูนะไม่ได้ทำแบบนี้นานแล้วอย่างเงี้ยแล้วเชือกมันจะอยู่ <laughs> เชือกมันจะอยู่ข้างหน้า เชือกมันจะอยู่ข้างหน้า แล้วบางคนก็คือจะรับ open จากข้างหน้าไปเลย จริงๆถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่นี่คือผมติดแบบทำได้ไปแล้วไงมันก็จะอ้อมหลังตลอด แต่บางคนเนี่ยก็คือจะ snake ปั๊บปล่อยด้ามปุ๊บแล้วก็จะอย่างเงี้ยแล้วด้ามมันจะอยู่แถวเนี้ยแล้วก็โดด open อย่างนี้ไปเลยก็ไม่ผิดนะครับฟรีสไตล์โดดไงก็ได้เอาให้ไม่ติดขาก็พอ แต่เราเอาเป็น pattern ที่เขาสอนกันมาไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่งง ทิ้งเชือกปล่อยด้าม ยกข้ามหัวจังหวะนี้ครับจังหวะยกข้ามหัวเนี่ย ฝึกใหม่ๆเนี่ยมันจะคิดไม่ทัน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับค่อยๆไล่ step มาเรื่อยๆ ทิ้งเชือกอ้อมหลังนะครับหาจังหวะปล่อยด้ามสวยๆแล้วก็ยกขึ้นมา พอยกขึ้นมาปุ๊บเชือกก็จะวิ่งตามขึ้นมาอยู่แถวๆนี้ แล้วเราก็จับมา ปลายตัว U ของเชือกมันก็จะอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับเราก็จะสะบัดกลับมา open ได้ นะครับดูด้านข้างนิดนึง ทิ้งเชือกนะครับอ้อมหลัง ปั๊บอันนี้คือเตี้ยไปคือเรายกช้าพอเรายกช้าเนี่ย ด้ามเนี่ยมันก็จะขึ้นมาไม่ถึงมือเราเราจะรับไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องไม่ลืมครับ ยกจังหวะให้เร็วนิดนึงปุ๊บ แบบนี้นะครับทีนี้ พอพูดขั้นตอน1 2 3 4อย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้ จังหวะล่ะมันจะต้องบีดไหนมันถึงจะได้นะครับเรามาลองดูนะครับนับ1 2 3 4ยกอย่างนี้ครับประมาณนี้ มันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4อย่างนี้อย่างนี้ก็จะ พอนับปุ๊บมันก็จะลืมโฟกัสในการรับเอาใหม่นะครับ1 2 3 4 ครับก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปสุดท้ายนะครับจังหวะที่ต้องทำให้ได้ก็คือ ทิ้งเชือกด้านข้าง สะบัดอ้อมหลัง หาจังหวะปล่อยด้าม <coughs> หาจังหวะโค้ง <coughs> ยกมือข้ามหัวมาเพื่อให้เชือกเข้ามือนะครับ ทิ้งเชือก หาจังหวะปล่อยด้าม โอเคครับผม ลองฝึกดูครับทำได้แน่นอน